สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะกลับมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันต่อนะครับเรื่องของโจทย์ปัญหาการคูณหารทศนิยมนะครับ คุณครูได้ แจกใบงานให้นักเรียนไปนะครับสัปดาห์นี้เป็นใบงานเพราะว่าแบบฝึกหัดส่งมาให้ครูตรวจนะครับ นะแต่ก็มีบางคนที่ไม่ได้ส่งนะครับคนที่ไม่ได้ส่งก็ ให้ทำในใบงานนะครับ น่าจะได้เหมือนกันนะครับแล้วแบบฝึกหัดก็เคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาส่งครูสัปดาห์หน้านะครับ นะครับเรื่องของโจทย์ปัญหาการคูณหารทศนิยมนะครับ เรามาเริ่มกันเลย นะครับ ใบงานให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีทำจากโจทย์ปัญหาต่อไปนี้นะครับข้อ1นะครับการดาทำข้อสอบคณิตศาสตร์30ข้อนะครับ30ข้อทำถูก22ข้อถ้าข้อสอบข้อละ 1.5 คะแนน การดาจะได้คะแนนทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ คือโจทย์บอกว่าข้อสอบมีทั้งหมด30ข้อแต่ทำถูกเพียง22ข้อนะครับแล้วข้อสอบข้อละ 1.5 คะแนนจะได้คะแนนทั้งหมดเท่าไหร่ดังนั้นไอ้ที่โจทย์บอกว่าข้อสอบทั้งหมด30ข้อเราไม่ต้องเอามานะครับอันนี้ไม่เอามานะครับ เราจะเอามาเฉพาะเพียงแค่22ข้อนะครับ แล้วก็ข้อละ 1.5 คะแนนดังนั้นนะครับ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ22คูณด้วย 1.5 นะครับ22คูณด้วย 1.5 ตรง30ข้อเราไม่เอามานะครับ ดังนั้นวิธีทำนะครับ เราก็ตามประโยคสัญลักษณ์เลยก็คือการดาทำข้อสอบคณิตศาสตร์ถูก22ข้อนะครับ บรรทัดต่อมาข้อสอบข้อละ 1.5 คะแนน นะครับ บรรทัดต่อมาก็คือการดาจะได้คะแนนทั้งหมดก็เอา22คูณ 1.5 นะครับนะนักเรียนไปตั้งคูณในกระดาษนะครับอย่ามาคูณในนี้นะเพราะมันคูณไม่ได้นะครับจะต้องคูณในแนวนอนแล้วคำตอบมาใส่นะครับคำตอบที่ได้คือ33คะแนนนะครับและนักเรียนก็ ตอบนะครับ33คะแนนเวลาคูณก็ถอดจุดทศนิยมนะครับแล้วค่อยคูณกันแล้วค่อยเอามาใส่นะครับคำตอบก็จะเป็นแบบนี้รูปแบบการทำจะเป็นแบบนี้นะครับ ข้อ2นะครับ เด็กนักเรียน16คนมีน้ำหนักรวมกัน684กิโลกรัมนะครับ เด็กนักเรียน16คนมีน้ำหนักรวมกัน684กิโลกรัมเขาถามว่าเฉลี่ยแล้วเด็กแต่ละคนเนี่ยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ นะเด็กอาจจะน้ำหนักไม่เท่ากันแต่เขาเฉลี่ยเป็นคนเนาะ ข้อนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นโจทย์ปัญหาเรื่องของการหารนะครับดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ 684 หารด้วย 16 นะครับ นักเรียนไม่สามารถเอา 16 ตั้งนะ ต้องเอาน้ำหนักทั้งหมดนะครับเนี่ยเป็นตัวตั้งก็คือ 684 ตั้งแล้วหารด้วย 16 นะครับ วิธีทำนะครับ นักเรียนก็ตามประโยคสัญลักษณ์นะ ต้องเอาตัวนี้ขึ้นก่อนนะต้องเขียนว่า มีน้ำหนักรวมกันนะครับ นักเรียนทั้งหมดมีน้ำหนักรวมกัน 684 กิโลกรัมนะครับ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 16 คนนะครับ ไปหารในเศษกระดาษแล้วเอาคำตอบมาใส่นะครับ อันนี้คือในเรื่องของโจทย์ปัญหาการหารนะครับ รูปแบบจะเป็นแบบนี้ ข้ามไปข้อ 7 เลยนะครับ ข้ออื่นก็จะเหมือนเดิมนะครับ ข้อ 7 เนี่ยนะครับเขาบอกว่าชาลีปั่นจักรยานจากบ้านไปโรงเรียนเป็นระยะทาง 3.7 กิโลเมตรนะครับ 3.7 กิโลเมตร และปั่นจากโรงเรียนไปบ้าน นะครับ ก็คือปั่นกลับปั่นจากโรงเรียนกลับไปบ้าน โดยใช้เส้นทางเดิมนะครับ แสดงว่ามันก็ต้องเท่าเดิมเนาะขาไปขากลับเนาะนะครับ มันจะมากหรือน้อยกว่าเดิมไม่ได้นะครับ เพราะเป็นเส้นทางเดิม เขาบอกถ้าชาลีปั่นจักรยานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ จะปั่นจักรยานได้ระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตรนะครับ เราต้องดูว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับได้ระยะทางเท่าไหร่ขั้นแรกเนี่ยก็คือขาไปเนี่ย 3.7 นะครับ นะจะต้องเอามาบวกด้วยขากลับหรือคูณด้วยขากลับนะครับ ก็คือต้องคูณด้วย 2 นั่นเองนะครับ แล้ว ปั่นทั้งหมดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็คือกี่วันก็คือ 5 วันนะครับ ดังนั้นก็ต้องเอามาคูณ 5 ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ นะครับ ต้องดูในวงเล็บก่อนนะเอา 2 เพราะมัน 2 รอบใช่ไหม2คูณ 3.7 นะครับเนี่ย2คูณ 3.7 ใน 1 วันเนี่ยนะครับ2คูณ 3.7 แล้วค่อยเอามาคูณกับ 5 นะครับ ถามว่าทำไมต้องเอาตัวเลขจำนวนเต็มมาไว้ข้างหน้านะครับนะอะไรที่มันซ้ำกันนะครับนะมันจะต้องมาอยู่ข้างหน้าในทางคณิตศาสตร์นะครับนะอันนี้ก็คือ 2 รอบนะครับ ก็ต้องคูณด้วย 3.7 นะครับ ต้องมาอยู่ข้างหน้า และทั้งหมดเท่าไหร่ 5 วันนะครับ 5 วันก็ต้องมาอยู่ข้างหน้ามาคูณอีกทีหนึ่งทีนี้เนี่ยเราจะทำในวงเล็บก่อนนะครับนะเวลาเราทำในวงเล็บเนี่ยนะครับ เราก็ต้องบอกว่าชาลีปั่นจักรยานจากบ้านไปโรงเรียนเป็นระยะทาง 3.7 กิโลเมตรนะครับ 3.7 กิโลเมตรนะตามวงเล็บเลย ต่อมาบรรทัดต่อมา ปั่นจากโรงเรียนไปบ้านโดยใช้เส้นทางเดิมนะครับ เส้นทางเดิมเนี่ยมันก็คือเท่าไหร่ 2 รอบใช่ไหมครับ นะ2 รอบ ดังนั้นนะครับ เราจะอยากรู้ว่าใน 1 วันเนี่ยนะครับเขาปั่นจักรยานเป็นระยะทางเท่าไหร่ นะครับ ดังนั้นชาลีปั่นจักรยานเป็นระยะทางก็เอา2คูณ 3.7 เห็นไหมตามประโยคสัญลักษณ์เลย ได้เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนไปคูณหาคำตอบมานะครับ นะไปคูณในเศษกระดาษมานะครับ เอา 3.7 ตั้งแล้วคูณด้วย 2ถอดจุดออกนะครับเอาคำตอบมาใส่ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันยังไม่จบแค่นี้เพราะเขาไม่ได้ปั่นแค่วันเดียวนะครับเขาบอกถ้าชาลีปั่นจักรยานตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะเป็นระยะเวลาอีก 5 วันนะครับ 5 วันนะครับ เอามาเขียน ต่อมานะครับจะได้ระยะทางทั้งหมดนะครับก็คือ5คูณด้วยใน1วันนะไอ้สีแดงเนี่ยนะครับเนี่ย5คูณเนี่ยได้คำตอบอันแรกเราได้มาเนี่ยนะครับแล้วก็เท่ากับเท่าไหร่ก็จะเป็นระยะทางทั้งหมดนะครับอันนี้ไปคิดเอาเองนะครับ แล้วก็ ตอบนะครับชาลีปั่นจักรยานได้ระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตรนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะไม่ยากนะง่ายๆนะครับ ต่อเป็นข้อ 8นะครับ ข้อ8ก็บอกว่างานขายพืชสวนมีพื้นที่จัดแสดงทั้งหมด 324.75 ตารางวา อันนี้คือประโยคที่1แบ่งเป็นโซนต่างๆได้แก่โซนผลไม้ นะครับมีโซนผลไม้ มีโซนไม้ยืนต้น นะครับแล้วก็มีโซนไม้ดอกไม้ประดับ ทั้งหมดมีกี่โซน3โซนนะครับ มี3โซนนะครับ โดยแต่ละโซนแบ่งพื้นที่จัดแสดงเป็น5ส่วนเขาพูดถึงแต่ละโซนเนี่ยนะครับใน3โซนเนี่ยแบ่งย่อยออกอีกเป็น5ส่วนเท่าๆกัน เขาถามว่าพื้นที่จัดแสดงแต่ละส่วนเนี่ยนะครับคิดเป็นกี่ตารางวา เราจะต้องเอาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย มาหารจำนวนโซนก็คือหารด้วย3โซน นะครับพอหารด้วย3โซนเนี่ยเราจะรู้แล้วว่า1โซนเนี่ยนะครับมันมีพื้นที่กี่ตารางวา แต่ในแต่ละโซนเนี่ยมันยังแบ่งออกเป็นอีก5ส่วนดังนั้นเราจะต้องเอามาหาร5นะครับเราก็จะรู้ว่าพื้นที่จัดแสดงในแต่ละส่วนเนี่ยมันมีกี่ตารางวาดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ก็คือ เอา324เนี่ย.75เนี่ยหารด้วยจำนวน3โซนนะครับ พอหารได้เสร็จปุ๊บเนี่ยค่อยเอามาหารเป็นโซนย่อยแต่โซนเนี่ยอีก5นะครับถึงจะเป็นคำตอบ ดังนั้นนะครับวิธีทำเราก็ทำตามประโยคสัญลักษณ์เลยนะครับก็คือ งานขายพืชสวนมีพื้นที่จัดแสดง 324.75 ตารางวานะครับ นะต่อมานะครับ แบ่งเป็นโซนต่างๆนะครับเท่ากับ3โซนก็คือไอโซนผลไม้โซนไม้ยืนต้นโซนไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยมี3โซนนะครับ แต่ละโซนจะมีพื้นที่ก็คือเอา 324.75 หารด้วย3นะครับคำตอบได้เท่าไหร่ไปคิดมานะครับ พอได้คำตอบแล้วนะครับ แต่ละโซนเนี่ยยังแบ่งเป็นโซนจัดแสดงย่อยอีก5ส่วนเท่าๆกันนะครับนะเอามาเขียน ดังนั้นพื้นที่จัดแสดงแต่ละส่วนคิดเป็นนะครับเอาไอ้ที่คำตอบที่เราได้อันเนี้ย มาตั้งนะครับแล้วก็หารด้วย5ก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับคืออันนี้นะครับ แล้วนักเรียนก็สามารถตอบได้เลยนะครับอันนี้นะให้นักเรียนไปคิดนะครับอันนี้ก็คือวิธีการคิดนะครับครูทำให้ดูแล้วทั้งหมด3ข้อมีทั้งหมด8ข้อนะครับเหลืออีก5ข้อนะครับ ให้นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะครับในสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ที่เป็นใบงานนะทำในใบงานนะครับ นะคนที่ยังไม่ได้ส่งแบบฝึกหัดเดี๋ยวไปทำในแบบฝึกหัดนะเดี๋ยวมันจะงงนะครับ นะไม่งั้นเดี๋ยวเราก็จะ บางทีครูเก็บมาตรวจนะครับบางคนบอกว่าทำในแบบฝึกหัดนะครับแต่ว่าอันนี้ครูให้ทำในใบงานเดี๋ยวก็จะสับสนกันก็จะไม่มีคะแนนนะครับ ก็ไปทำให้เรียบร้อยนะสงสัยอันไหนก็ลองถ่ายรูปแล้วก็ถามมานะครับ วันนี้ครูฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ